ผลผลิตดีเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งต่อครึ่งอะต้องใช้กับเพียวนะฮะเราจะได้ลดต้นทุนได้กำไรเยอะๆ
สามสิบวันเห็นผลแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนใบไปเรื่อยเรื่อย กอเริ่มขยายโตขึ้น พอกอขยายโตขึ้นลำต้นก็เริ่มยาวขึ้นมาเห็นดังเห็นได้ชัดเลยพอมันได้เพียวไปเขาเหมือนกับชุบชีวิตเข้าใหม่ ก่อนหน้าที่ไม่ได้ใช้เพียวนะ ก็เจ็ดสิบถังดีใจแล้ว
โอ้โห
ปีนี้เก้าสิบถังไม่ขาดแน่นอน
ไม่ขาดแน่นอนอีกด้วย
รับประกันเลยแตกต่างกัน เรื่องฟ้ากับดิน
ก็ทดลองยามาทุกยาแล้วมันก็ไม่ไม่ดีไม่เกิดผล พอเอานี้มาเออช่วยได้เยอะ ก็เลยนี้เลยใช้มาตลอดเลย
แค่ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเหรอครับ
ครับการันตีได้เลยว่าถ้าใช้ครั้งที่สองก็โอเคเลยสุดยอดเลยจำนวนเยอะขึ้นหัวโตขึ้นใบก็สุดยอดแล้ว
เปลี่ยนแปลงที่ผิวเปลือกมันนิ่มกว่าของของเดิมนะของเดิมมันจะแข็งนี่เวลากรีดมันจะรู้ว่านี่ไม่นิ่มกรีดอยู่สี่สิบกว่ากว่ามันขึ้นมาถึงหกสิบกว่าแผ่น
เจ็ดหรือสิบวันก็เห็นผลพอฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยใบก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยเรามีเพียวอยู่แล้วเราไม่กลัวแล้ว
พอมาข้างหลังนี่มาเจอเพียวไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วก็นู่นเห็นเห็นเลยครับใบเขาจะแข็งแรงมากก็เหมือนมีเกราะป้องกันมาแต่เล็กๆเลยณปัจจุบันนี้ก็หายห่วงแล้วครับ ก็เหมือนเรามี มือปืนคอยช่วยเหลือเรา
ทุกปีต้นมันจะได้แค่หน้าอกถึงเวลาหัก
ครับ
แต่ปีนี้คือใช้ฉีดเพียวแล้วมันสูง มันงามใบมันลื่นแล้วใบมันเขียวก็พอใจครับ
พอใจ
ไม่ไม่เคยปลูกได้ดีขนาดนี้ถ้าผมเก็บหมดก็ได้ประมาณสักสิบสิบกว่าตันครับปีที่แล้วก็ได้ประมาณสักสี่ห้าหมื่นบาทแต่ปีนี้ผมได้แสนกว่าบาทครับเรื่องจริงเลยครับดีใจมากปีนี้หักได้เร็วเงินก็ได้ใช้เร็วครับ
แดงหมดแล้วแดงหมดเลยเขาไม่ได้จะกุดลงตายลงเรื่อยแล้วไม่รู้ว่าฟื้นขึ้นมาได้ยังไงทีนะเออก็แปลกใจขึ้นกัน
เพียวนี่ชี้ทนเดียว พูดแต่คนลุกผมชี้ทนเดียว แล้วก็มะม่วงไม่กี่ต้นนี่น้ำดอกไม้เพราะน้ำดอกไม้อย่างเดียวที่เก็บไปอ่ะ มันก็เก็บไปได้เรื่อยมันเก็บไปสองคนแล้วอ่ะเที่ยวเที่ยวละหมื่นฟ้าผมใช้ยังไม่หมดขวดผมเก็บไปสองหมื่นผมก็ภูมิแล้ว
สบายเลย
สบายเลยเวลาฉีดเนี่ย <laughs> สบายสบายเลยตื่นเช้ามาก็เออได้หมวกได้ผ้าขาวม้ามาเลย
โอ้สบาย
<laughs> มันมันดูใช้เพียวแล้วมันสวยแล้วครับดูแล้วแตกต่างกับใช้เคมี
ได้งามมาก ผมก็ไม่เคยเห็นว่าอะไรมันจะไหวขนาดนี้ ไหวมากไหวไหว ในภายสามวันเนี่ยมองว่ามันทูพิตา
ครับ
พอเจ็ดวันฉีดไปใบมันเปลี่ยนไปเลยเพียวใช้ดีไม่มีสารพิษชีวิตปลอดภัย สำหรับผู้ใช้และผู้บริโภค
มาเจอเพียวเนี่ยฮะโอ้โหใช้เข้าไปแล้วนี่สุดยอด
แม่
ได้ผลแจ๋ว แจ๋วมากจริง
เห็นผลเร็วดี
อย่างนี้ต้องเพียว